อ่าวันนี้จะมา รีวิวเนี่ยลำไยครับลำไย ลำไยลูกขนาดนี้ก็ อ่า เดือนหน้านะฮะกรกฎาก็จะ ได้เก็บนะครับ อ่าลูก เท่านี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว จะพ่นยาไอ้เนี่ยขยาย ขยายลูก นะ อ่า อะไรจะปุกอยู่ อ่าเดี๋ยวอีก สักประมาณสัก ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับสองอาทิตย์ สองอาทิตย์นี้น่าจะเก็บได้ นะครับ น่าจะขยายลูกได้อีก นะครับ เท่านี้ก็อันนี้ก็แค่ เอเดลครับเอเดล ตอนต้อง ฉีดยาขยายลูกอีก ถ้าได้น้ำฝนเนี่ยก็จะลูกจะใหญ่ขึ้นมาอีก สักเล็กน้อยครับได้จัมโบ้ครับ ประมาณนี้ก็เอเดลนะเอเดล เดี๋ยวเราไปดูนี่นะ เดี๋ยวไป จะมาฉีดยาให้แบบว่า ขยายลูกได้สีสวย คืออันนี้ดูดูเปลือกก็ยัง จะไม่อยากขยายได้อีก นะฮะ นี่ ดูดูเปลือกเลย เปลือกจะไม่ไม่ขยายเลย ดูลายแบบนี้ มันอีกสองอาทิตย์ สามอาทิตย์กันได้อยู่ สามอาทิตย์นะ มันโน่นแหละครับเดือนกรกฎาคมมันดูต้นนี้อีกอ่าตัวนี้ก็ ก็พอๆกันนะ เนี่ย ลูกลูกเท่านี้นะ ต้อง รออีกสักสามอาทิตย์นะ ขยายลูกก่อนนะครับ อาจจะพ่นด้วยฮอร์โมนและไอสารขยายเนาะ ยังได้อีก ก็ยังมีไอ้ร่วงอยู่เนาะ มีทุกต้นเลยร่วง ครับตอนนี้ไอ้ต้นนี้ก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นติดลูกแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกขนาดนี้เหมือนกัน รออีก ตอนได้รับ ตอนได้น้ำได้ยาเนาะจากขยาย เปลือกเปลือกมันจะขยายอีกเยอะเลยนะ ครับ นี่นะ เดี๋ยว จะแกะให้ดูนะข้างใน ลูกขนาดนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะครับ นี่ นี่เลย เนื้อหวานแล้วครับหวาน เดี๋ยวเราชิมดูนะครับ อืม หวาน เม็ดในดำ ที่จริงเม็ดในก็ดำตั้งแต่ที่ที่แล้วแล้วนะครับ นะ หวานกรอบ เดี๋ยวทำสีไอ้พ่นให้มันแบบว่าอ่าเป็นสีสีสีทอง อ่า ราคายังไม่รู้เลยครับ กิโลละเท่าไหร่ นะ ครับผม เดี๋ยวจะไป ฉีดยาผสมยาฉีดเนาะ ครับ อ่าฉีดแล้วครับ ฉีดแล้วอ่า อ่าฉีดยาขยายลูกขยายเปลือก อ่า ฮอร์โมนด้วย แล้วก็มี เอ่ออะไรนะ ฆ่าเชื้อราป้องกันเชื้อรา นะครับ อ่า อ่าคลิปนี้ก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ